แซ่บโลด
มาเผาก่อนเอาพี่น้อง งูสิงอะงู มาแล้วทุกคน นี่ได้งูมาเนาะ นี่เป็นงูสิงเนาะ งู งูสิงงูสิง นี่ก็หมูหมูได้มาเนาะงูสิงเนาะนี่ ยาวเติบทุกคน ยาวเติบเนาะ <coughs> ยาว ยาวเติบยาวเติบงูสิงเนาะ เนาะทุกคนมื้อนี้สิต้มกินเอางูนี่ ต้มแซ่บๆร้อน
แซ่บโลด
มาเผาก่อนเอาพี่น้อง งูสิงอะงูสิงแม่นปะ งูสิงงูสางูสิงหรืองูสาวะ
งูสิง
งูสิงเนาะทุกคนนี่ งูสาคอจะเอาออกสีส้มๆเนาะอันนี้ สี ท้องขาวเนาะสีเอาอันนั้นอยู่สีม่น สีน้ำตาลเนี่ย
กับหอมแบบเอาหม้อตัว แกงเห็ดเมื่อกี้มาเลย
ทุกคนเก็บกินต้มงูกันเนาะสัวงูสัวงูค่ะ มาเผาถอนเกล็ดแล้วก็ไปคั่วเอาก่อนเนาะ ลอกหนังลอกเกล็ดออกก่อน ยิงเอาเนาะทุกคนงูตัวนี้เนาะ เห็นไปหมู่ไปหมู่ไปป่าเนาะไปล่อไปลอกไปล่อล่าสัตว์มา เห็นยิงเอามาเนาะ ตัวผู้ว่างูตัวนี้แม่นคนเนาะ แม่นปะ มีเดือในนั้นอยู่ อยู่หั่น
เอ้ยเดี๋ยวออกง่ายจัง
อืม ส่วนใหญ่ก็กินเขียดเนาะงูยามนี้เนาะ
อืม
กินเขียด
เจ๊จริง
เนาะทุกคนอันแดงๆนี่ตับงูเนาะนี่ทุกคน ตับงูอาจจะยาว ยาวเนาะตับงู แดงๆนี่ตับงูเนาะ
สิงเสื้อ
อ้าวเต็มหม้อเลย โอเคเนาะ เครื่องปรุงเขาก็ลงไปแล้วเนาะทุกคน สุกแล้วสิมาเอ็ดซั่วเนาะซั่วงู ต้มงูสา ต้มงูสาเนาะนี่เนาะ ต้มงูสาเฮ็ดซั่วกินเนาะทุกคนมื้อนี้ เนาะทุกคนปลาแดกลงเนาะ ต้มงูต้องปลาแดกใส่นิดหนึ่งจึงหอมเนาะ แดงเผ็ดเกลือเป็นนัวใบขี้หูด ข่า หัวฉิงไข่ กระเทียมหอมแดงเนาะลงไปเนาะเครื่องเนาะ เนาะทุกคน บ่เฮ็ดกินเทิงเฮือนเนาะ มันบ่แม่นแนวเนาะเฮ็ดต้มงู ต้องเฮ็ดเฮ็ดกินอยู่กองล่างแนวนี้เนาะ ดังไฟนี่ มาเบิ่งเนาะ หมอฮะ โอ้ เดือดเนาะ พดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหาแต่งูเปื่อยเนาะ เปื่อยไปจีกไปซัวเลยใส่ผักแพรวผักหอมมันเลยว่ะ ใส่ไปหมดทุกคน ไป เจอกันตอนนั้นเนาะทุกคนตอนเฮ็ดซัวเนาะเฮ็ดซัวกินเนาะบ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดซัว
สองและหนึ่งและไปส่งหมอดิ เป็นมีก็คนยันเป็นกระดอก
เราไปเลี้ยงงัวแล้วสิ ต้มซุปเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนนี่ วันนี้เราสิมาซั่วเอ็ดซั่วเนาะบัดนี้นี่ เราสิมาซั่วเนาะบัดนี้ เห็นเลย ตับงูทุกคนอันนี้ตับงูเนาะนี่ สิมาลองเบิ่ง อืม
ห่วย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 โดดสมอกูได้
โอ้เฮียงเทวไก่นี่ล่ะ เขาฟาดให้ดีสิล่ะ
เงียบเถอะ
เราพักจากที่
เปื่อยอยู่วะ
พอดี
เล็กใส่กันซ่าคือสีกายลองปีนมีก็บังคับจับได้ว่าต้องลงมาบ่ได้เนาะ
บ่ อย่าเลย คืออะไรกินเพิ่ม
บ่เสื้อสมุนไพรชั้นดีบ่ใส่ก็ได้ <coughs> หัวใจสั่นแห้งว่ะ
เพื่อหั่นหรือเพื่อมาทำอีกเลย ผมว่าว่าสุดท้าย
เอะเอะฮ้อน
สิมาเอ็ดซัวเนาะทุกคนบัดนี้ ต้มสุกแล้ว ซัวงูบัดนี้
เสียงเป้งเลยเนาะ
ซีนหลายอยู่งูรุ่นนี่
มันนึกหลายคือเดียวนี่
โอ้ คือซีนไก่เลยทุกคนขาวจั๊วะ คนเคยกินหักซีฮูเนาะแซ่บกว่าซีนไก่อะ
ก็กินละเอียดเป็นคำประกาศเนี่ยไม่งกว่าเลย กูแล้วห้าตัวเหือนกูหอทำก่อน
ฮัลโหลฮัลโหลลุงไปแล้วอะ บ่ได้เฮียนนะบ่ได้เฮียนนะบ่ได้เฮียนนะ
เขา ครับจะนุ่งมืออีกแก
อ่ะ
รถฟังรุ่งนี่แต่ว่า
นี่กูว่าบ่ได้เฮียนเนี่ย
มันขึ้น
ไปก่อนไปก่อน
หยาบเถอะ
มันเป็นหางหางงูเนาะทุกคนยากหักยากชิ้นหลายแต่ว่า
โอ้โหไก่มันไม่ถูก โอ้แม่น่ากระแตกเลย
ไก่มันก็ได้
แต่แม่ก็รอดนะเฮ้ยไก่ซาวโตเลยเดี๋ยวไก่สองตัว
คือเรามาไล่กัดตลอด
ทีนี้เราเขาใส่ซักเนาะใส่ในตู้เป็นหมดหมาก็มาอีได้ครับ
ไม้เนาะ
ว่ามาคือเอียดที่จับเอาไหมมัดเลย
ขึ้นได้สิบ่มีมัดแล้ว
ถ่ายรูปลงนี่ตัวว่าบุญหมาตัวสะเจอสิ
ข้างกินแล้ว
ถ่ายไหมเอามันเบื้องก็มันได้หมามันเถอะในใจแม่เขาจนหมดไปคู่กันจนหมด
เกมนี้เขาก็มันยังกัดอยู่เนาะ
โอ้
ใช่ไหม
หัวอ่ะ
เอ๊ะไม่ต้อง
อ่ะ
ใส่ขั่วเผ็ดลงผักหอมลงทุกคน
น้ำซุป
ใส่น้ำต้มเลยเนาะหน่อยอ๋อสู้มันจะชิดแห้งได้
ติดลิขสิทธิ์อ่ะ
มันเอาดูเถอะนะโบด้วยนะ ผ่าสิ โบด้วยนะ
เดี๋ยวมันจะยาก
เฮ็ดถือว่าเพียงว่าสิว่า
มาเนาะทุกคน เอฟ ซี ทุกคน กินต้มงูเนาะมื้อนี้ กินข้าวเที่ยง ต้มงูสิง
โอ้ยทอกซะเลย
เสียงตัวเหนือมาแล้วเนาะ
นี่ละมันถึงใช่ไหม
เอาเนาะ ไปทุกคนกินข้าว สิประมาณนี้เนาะถ่ายทุกคนเบิ่ง เจอกันคลิปหน้าคลิปเนอเนาะทุกคน ดนๆลงคลิปเพื่อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่ นักเรียนเนาะ กำลังจบเรียนกำลังจบ มาทุกคน ไปจวดนำกันเนาะ
หากันเลยเลย หากันเลย
ครับ แค่พยายามห้า
ว่าน้ำพื้นนะมึงเห็นไหม